หกเจ็ดทอนเด็กสิกลุ่มเคลื่อนอยู่ เรียบร้อยแล้วแต้มหนึงพี่น้องเอ้ย นกลำๆนี่มันไปกับนกกระล่าง
พันอ่อนแล้วมันจะแพ้แล้วมันจะเฮ็ด มันก็มัดเมียน
เนี่ย
ยังกระปูด้วยมันเออ
อ่าโซ
แค่ที่ดินดอนเดินไปน้ำแข็งน้ำคามาน้ำแข็งเอาแค่กินก้อนอ่อนกินน้ำลังเด้อกินป่าเด้อกินยังไง มาหาคบนกกินโชคยานานมันจะชาจังเอ้า
เฮ้ยจ้ะ
ได้อีก
นั่นไง
สดน้ำจากบาทจะได้
ไล่สดไล่สด สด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 
โอ้คักเว้ยเฮ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่คนทำมาหากิน มื้อนี้เข้าป่าพี่น้องเอ้ยอากาศดี สีหนาวๆหน่อยหนึ่งทั้งหนาวทั้งลม
นั่นเป็นเทิงเอาไว้มันหนาว
ทีมงานเฮานัดกันสามคน
มันเป็นโจนห่วยแค่นี้
มีนายพรานใหญ่เพิ่นมานำผู้หนึ่งแล้วก็นายพรานเฮาคือเก่า ทีมงานคนน้อยนี่ข้าเวียกเพิ่นบ่ได้มานี่เฮามาสามคนว่าสิมานอนพี่คืนหนึง สิใส่กลับแน่แล้วก็
เอาอยู่หันน้อยเดียวนึง
รอลัดแรงแน่
มองเขาขาด
ลัดเช้าเพราะว่าเพราะว่า
แล้ว
ใครแน่
เพราะว่าไก่ป่าพี่น้อง
เด้อ
ยามเช้ามันกินมันตดนายพรานเฮาว่าแล้วเพิ่นสิไปจอบหมูนำเพิ่นคือ
กับบ้านเขาบอกกัน
เฮาบางเทื่อเฮาสิได้นอนสองคนกับนายพรานใหญ่เฮา
ฮะ
ไปตอนนี้กำลังต่อมากระบกแล้วสิแยกย้ายกันไป
มันจะเป็นกันเป็นกันนี่เลย
ใส่กับแล้วก็ลัดแรงมาเลยบ่ว่าสิมีอาหารหรือบ่มื้อแลงถ้าเบิ่ง นายพรานใหญ่เฮากำลังต่อมากระบก พอได้ใส่กับพี่น้องเอ้ย เบิ่ง กับตัวเก่าว่าสิบ่เอามาซื้อมาซะ ก็ได้ตื่มไป มันสิถูกหรือบ่
อยู่หัวจะค่อยเห็ดกับเหี่ยสองสามด่านซะ
บ่นอน นี่ใช่
ห่วยห่วยต้องไปใส่เทิงเนินนะ อ่ะ
จะจุกข่อยบ่จัก ถามหมอหน่อยๆเลยว่า
เขาก็ไม่ได้เก็บนะ ท่านเก็บนะไปหรอก
กลับเพิ่นครบเลยว่าครบอยู่ว่ากลับตัวใส่น่ะว่าทางว่าเดี๋ยวก็ลงแล้วเลยว่าโอ้ยจะว่าได้น่ะทอนว่ะ
เอากระบอกอันนี้คล้ายๆบ่ได้เน่า
ไม่นอนแล้วคือ
อืม
ไก่สิขึ้นนอนไปจอบได้เคียง
อืม
ไก่คันสิขึ้นนอนไปจอบไปเลยเด้อ
ก็อีห่า
เออมันคันก็จอบเบิ่งเลยมันนอนเนี่ยไง
โอ้บ่
มาอย่างนี้ไปจอบยิง
ถ้ามันขึ้นค้อนมันอยู่บนหันเลยบ่
อืม
โอ้มันย่างไม่ไก่กี่ว่านี่มันขึ้นกกนี่มันก็ไต่ไต่ไต่ไปเรื่อย
เออ
ก็มันกกเดียวมันสิไต่ไปได้ไงถูก
ว่าสิไปหาหล่อใส่กลับก่อน ให้นายพรานใหญ่เฮาแล้วเลาะหาหม้องสถานที่แถวนี้ เพราะว่าเพิ่น ชำนาญเรื่องป่าในหาทางปอกทางป่าถ่าให้เพิ่นถ่าอยู่บ่อน ให้เพิ่นถ่ายอยู่บ่อนว่าสิซะแล้วเราสิไปเลาะกับ นายพรานผู้หนึ่งเพิ่นไปละขึ้นทางเทิงแล้วเราสิลงทางห้วยหน้าผาตะลุมพู้น ใส่กลับแล้วแล้วสิเลาะละแรงมาเลย นกอะล่างแค่มันถ่วงหยังพี่น้องเอ้ย ไปทางพู้น แซวๆอยู่ มันมีหน้าผาอยู่บ่วะ โอ้ลมขนาด เดือนก็แจ้งอยู่ได้สิบสองค่ำคือว่า โอ้ เราสิเลาะลงทางนี้แหละตามทางนี้เลยเพราะมันมี นายพรานเพิ่นว่ามีหน้าผาอยู่หลุมแล้วก็เปิ้นภูตัวสูงๆแถวนั้นโอ้เฮาเลาะมาฮักกะพ้อบอนพี่น้อง พู้เปิ้นภูใหญ่ขนาดทางนี้ ยันแม่นบอนนี่แหละนายพรานบอกเฮา เฮาสิเลาะลงทางพุ่นเลยงามขนาดลวงมัน ลองพู้น แต่บ่ฮู้ว่าสิมีหนูหรือบ่เดือนแจ้งย้านหนูบ่ออก แต่ว่าเฮาสิลองใส่เบิ่งเฮาเลยมาได้เด้ ว่าสิขึ้นเปิดเปิ้นตัวภูตัวเทิงพุ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันงามเรียบไปนี่ แล้วว่า ถ้าพิดน่ะว่าสิเลาะทางแคมน้ำย้านมันไกลน้ำโพดมันสิบ่มา เพราะว่ามันก็งามเหมือนกันทางนี้แต่ว่าสิขึ้นเปิ้นทางเทิงพู้นเลาะไปทางซ้ายมันเลย บ่ว่าสิฮอดไส โอ้บ่อนนี้แห้วเก่าเขาเด้พี่น้อง นี่ ให้มันเป็นแป้นหนึ่ง เขาลาดเฮ็ดสองบ่วงบางนี่ คือสิโดนเติบแล้วแล้วประมาณปีหนึ่งหรือสองปีแล้วนี่ เขาเซาเฮ็ดเลย แสดงว่าบ่อนนี้มันยังมีสัตว์ใหญ่อยู่เด้นี่เด้ มันแต่หน้าผาพุ่นไปเปิ่นไปพุ่นเฮาสิเลาะไปนี่เลย โอ้ย เห็นเจียพี่น้องเลยบนนึงนี่ สองโตผมอยู่ในถ้ำอยู่ว่าผมกับสองโตผมอยู่กับสามสี่โต เพราะว่ามันมืดทางในนะ ถ้าเท่าพี่น้อง บอลลบฝนคักขนาดนี้ เป็นตามีหนูหวายคัก เขาสิใส่นี่จากสองหลังสิใส่วางนี่หลังหนึ่งนี่ แล้วก็มาวางนี่หลังหนึ่ง จะถาเบิ่งมืออื่นพี่น้องถาลุ้นน้ำกัน บอลนี้เขาใส่แล้วรัดตัวเลย เขาจะเข้าไปใส่นั่น โอ้เขาอะไรจะเสมอ กัดเข้าได้เลือกก้นนี่ก็สิคัก ทางนั้นก็อู้ เมื่อเขาจะใส่นี่แหละ แป้นนี่ มันมีสลามมัดด้วยพี่น้องเอ้ย เอาขี้หินนี่แหละมัด เออ มันก็สิบ่ไปไกลอยู่ได้ตีมันถือกัน มัดไว้ดีๆมันเถื่อถือพวกกระถางพวกเห็นพี่น้องเอ้ย รอกลับหาทีมงานก่อน เพราะว่าค่ำเด้อหาโมงปลายๆแล้ว ตะเวนไก่สิตกดินเพราะ ตะเวนไก่สิตกดินเขาก็มาไกลเติบ ห่างจากเขาประมาณ สามสี่ กิโล ก็ถือว่าย่างตามป่าตามห้วยก็ถือว่าไกลได้พี่น้องเอ้ย เขาสิรอกลับหาเขาก่อน เขาก็ใส่แล้วแหละ ถ้ารุ่นถ้าที่ตามมืออื่นพี่น้องมาสิมานหรือบ่ แต่ว่าล่วงนี่ก็ มองเขาใส่นี่สุดยอดงามอยู่ แต่ถ้าเบิ่งมืออื่นเขาจะกลับหาทีมงานก่อน บ่ฮู้ว่าสิพากันวางแผนที่แนวใดต่อ ลัดแรงก็สิลัดเมื่อเลยเนี่ย จักสิฮอดผู้จักมุจักนกยังพี่น้องเอ้ย มันมานำนกอล่าง เขาเห็นแต่ลำลำกุมุมกุมุม บ่ว่าตายด้วยบ่ ผมอยู่ทางผม เนี่ยเซ็ตพี่น้องเอ้ย นกรับนกรำ โอ้ย มันจะคือนกอันนั้นเด้อ นกกระแซวองใส่นกกระแซวใหญ่บ่ เรียบร้อยแล้วแต้มหนึงพี่น้องเอ้ย นกลำๆนี่มันไปกับนกอะละ เขาเห็นแต่ขมุมขมุมพอมันคำแล้ว อยู่ทางปลายไผ่ตัวนี้นี่ เขาก็เลยลองอันนี้ยิงเบิ่ง ปะตกปุอีดิ ฮะพอได้ปีงแล้วแรกในได้นี่ได้ ในพานนักบุตรมะแต่ว่าได้ยินเสียงปืนอยู่ทางผม สองบาทแล้วโบยิงหยัง จังถามเบิ่งบัดเพิ่นมา ว่าเพิ่นได้อีจังมา เฮาสิเลาะกลับบอนก่อน กำลังกลับมาฮอดบอนพัก แหล่ดังฟืนดังไฟถ่า กลางปอกกลางเปถ่าในพานใหญ่เฮาพันยังไปใส่กลับแล้วก็ลัดแลกมาเลย บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาฮอดแล้วสิพากันวางแผนแนวใด บางเทื่อได้ยินกับข่าว หากได้ยินกับข่าวแล้วว่าเพิ่น สิไปหาฟันป่าพี่น้องหาหมุดป่า แถวห้วยนี่แหละแต่บ่ฮู้สิแนวใด เอาก็นายผ่านผู้หนึงหาฟืนหาหยัง มาถาเพื่อว่าให้มันกลุ่มเบิดคือ อากาศมันหนาวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่ภูนี่ยังบ่หนาวเท่าอยู่ทางเมืองทางเมืองนี่โอ้ทั้งลมทั้งฝน แต่อยู่นี่โอ้อากาศถือว่าพอดีเหมาะสม แต่ใกล้สิแจ้งว่ามันสิหนาว เราจะไปหาฟืนหาหยังมาก่อไว้ก่อน มีแต่ปวดไม่รู้ได้พี่น้องเอ้ยก็ต่อไม่รู้
อ้าว <laughs> ข่อยบ่เห็นทำนะหั่น มันค่อยเลาะเข้าใน
อ่าเลยมีต้นไม้บังคับ
โอ้ตัวนี้คักเละนะ บ่บ่มีเวียกมาแต่คนรถเมื่อยบ่ เออไปสิเฮ็ดมัน เข้าทางนั้น เข้าตัวนั้นอีก ลองตัวนั้นอีก
ปลาแถวนี้ไหม้ลายปลาแถวนี้ห้อยเขาตัดอยู่ เขาเหลือเอาตัวงานตัวขี้ลายใช่ไหมเขาก็ปลา
ไม่ก็อึดไม่
บาดมันเบิดนี่เนาะ ปุ๊บกันมา
อือจุ่มเลย
เออ เบิดคืนได้คะแนนนี่เนาะ
โอ้ มันเป็นทางทะลุเลย
บอลในผ่านเฮานะกะในผ่านใหญ่เฮาตัวนี้ ตัวนั้นบอลเฮา อ่ะ
ทางทะลุ
ทำด้วยจะเป็นถ้ำใหญ่นะ
เออ บอล บอลเที่ยวกินข้าวเด้บอลจอดรถ
โอ้บอลกกตะแบงกกอันนั้นนะทางอันนี้นี่
แล้วลง เออ ลงลุม
เออ
โน้ตัวนี้แล้วก็เสียนะ
มันเป็นอันขี้ทูดเขาบอก
ท่วมมาท่วม มันคนไปผู้เดียว <coughs> คนมักไปผู้เดียว แต่ว่าไปน้ำหมู่คือกันว่าคนอ่อนนั่น
อืม
พันอ่อนแล้วมันจะแพ้แล้วมันจะเฮ็ด
แม่น
มันก็มัดเมียน ตูหมดตูหมอโอ้สัตว์โซตอนนั้นเชิงเติบนี่ก็โซ จำหมู่ได้หนึ่งแล้วก็ไปอีกผู้เดียว อย่า ไปบ่ชนไปยังบ่ได้เว้าได้ว่านะ ไปตะกี้ไปเพิกพานกันจากลมมาแต่ให้ลมนั้น
โอ้
มันผ่านตัวค่อยชันยอกๆนั้น เอาเอา
ตัวจะเว้าสั้นๆนะ
เออเอาอาก้าไปบนเนี่ย เอาอาก้าไปก็ จากขึ้นหอดกกไม้ลมลมลมมานี่จากมันมาแต่ใช้แต่ยาลม หอบโลก หอบมันก็ที่เท้าเดี๋ยวนี้
พิธีคือว่า
ผ่านผ่านผ่านตัวบากไงผ่านดงนี่ ไม่ได้แต่ว่าฉันจับปืนแล้วฉันบับบับพอโป่งปืนเขาเถื่อมันเข้า แต่ยังสั่นบับบับ โอ
เฮ็ดแต่มัน้ให้ยิงเนาะ
เอาทีมันที่ที่อีหลี ก็มันเห็ดใส่ลูก
ขนาดยิงนกขนาดในกกหมากขนาดยังบ่ถือบ่ได้ได้เด้ บ่สมว่านกนะ
บ่มันบ่คือปืนมันบ่เป็นแห้งนะปืนนะ คือว่ามันบ่แห้งนะ
ก็ได้กระหอกเห็นตัวเดียวนึงขอเท่าได้โตแล้วก็บ่ได้จักเทื่อ
ที่
กินยาก็คือว่าจับอยู่นะก็คือบอกอยู่
กันละเทิงเข้าไปก็เอามีไข่ได้หน่อยนึง
ใคร
ตัวจี้ไข่ไปจ้ำแน่
หักหมูเข้าได้ได้พวกนั้นได้
เออ จะไปกับละเทิงเขาจ้ำไข่
เออแนวนั้นเนาะ
แนวนั้น
บ่มกันเนาะ
เอาก็บ่จักภาษาเนี่ยไปมั่วเลย ซุ่มไปเลยนะ
คันเขาบ่ตัดไม้หลายนี่คือสิหลายคักแน่สัตว์อยู่
อืม
มันตื่นเนี่ย
อันนี้ก็ตัดไม้เขาเรียกไม้ไป
คือข้อยไปอันนั้น กับผัวเก่งน่ะอยู่ชายแดนน่ะละมาน่ะมาเป็นนายพรานน่ะ
อ่า อ่า
เจียกก็หอกสิเว้าช่างเนาะเจียก เขาตัวสามตัวสี่
เอาเอา
อันนี้เขาตัวเดียวนี่ไกลๆนี่ยังยิงบ่ถือปืนแก๊ปน่ะ
<laughs>
ตบ บ้านมันยังหอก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 อยู่เฮ้ย แล้วนำไปอีกตักอีกบ่ถืออีก
ข่อยบ่ได้ผ่านจักเทื่อนะหันนะ นะหัน ยิ่งผ่านมาที่ห้าบาทนี่แปดๆนะลูก อือ เฒ่าน้อยที่เย้าแล้วก็ไล่มาปองมาปองมาออกแต่ดงมา
อืม
ก็ไฟไหม้ป่าก็ลัดเท่านี้ละมันสิไกลหาเพียงผ่านกับอันนี้ซ้ำนี่ซ้ำก่อไม่ไล่ซ้ำนี่ เมื่อห้าบาทก็ยังบ่ถือ
อืม
ก็ยิ่งกว่าก็หมดเท่าไรบาทก็ยังบ่ถือคนจนเขาให้คน
เออ
ผู้ผู้ผู้
ว่าแล้วแสดง
ปัดเพิ่นยังให้ก็บ่ได้ยากนะ แต่โมงเจ็ดโมงนี่นะเจ็ดโมงสิลงพลังฮะ
อืม
มันบ่แม่นน้อย
บ่แม่น
ก็ได้ไปทางนี้เนาะ เสียงปืนทางนี้สองบาทนี่นะ แม่นแล้ววะ
แม่นแม่นแม่นครับ
ไปเทิง
พอได้ยินเสียงรถจักรก็ว่า
แน่
นั่นแล้วเขาจะฝ่าวมาเนี่ย
แล้วพวกจุดชุบมันก็บ่ยัก
เขาใช้กลับเขาอยู่ในถ้ำได้ยินเสียง
โอ้เขาไข่เพียงอันนี้
มันนอนแถวนั้นแล้ว
พอไก่เป็นชาวบ่ได้ยิงเนาะ
ค่อยๆค่อยๆแล้วแรงค่อยๆแล้ว
พอคิดว่าเจ้าฉันต้องยิง
บ่
แสดงว่าเขาฉันเห็นขี่รถจักรพอข่อยใช้อยู่ในเหอพินตัวนั้นได้ยินเสียงรถจักร
ขอยญาติบักแอะเรียกดิ
ไม่นะแอะเขาบ่ใส่กู
แอะมันกลับแล้วบ่
แงะมาตัว
ญาติว่าญาติมันคู่
อ่าจุดหนึ่ง
มันบ่ได้ฮอด
คุ้มนั่นแหละบ่ได้มันเบิ่งฟ้าๆนั่นเนาะ
นั่นคุมบ่มบ่
แสดงว่าเออ
ไปทางเขาแล้วคุมบ่มตัวนี้คุมบ่มทำอิฐนะ เอาบ่เห็นป่าเห็นปูเพียงห้วยกุด อันนั้นค่อยจังว่าโอ้ยบ่ได้
นี่การไปเลย
กำลังพากันมาแต่เลาะพี่น้องเอ้ย ไปฟันปลากังได้หกเจ็ดโตพอได้ลาม ทีมงานเรากำลังจัดการอยู่
เห็นมองเห็นมองน่ะหมอยังตัวเขาบ่พันเอาเอง
<laughs> ไปหล่อฟันเอาแถวห้องเพราะว่าน้ำมันขาดช่วงนี้พี่น้องเอ้ย กำลังว่าสิลามมีแต่เมนูลามเดี๋ยวนี้ มันจะง่ายแน่
บ่วงก็บ่มีไผกันเนาะ
เพราะว่าบางเทื่อสิพากันไปหาเลาะต่ออีก เลาะการแต่ว่าเดือนแจ้งๆอยู่นี่เบิ่ง
เอาของเฮาเนาะ
ยังเห็นแต่แต่อัน
เฮาสิตักข้าวยังบ่มีบ่วงเลย
เดือนมันกำลังออกอยู่
อยากไปถือบวงไว้ลามปลากลางไง
นายพรานนั่นก็โทรหาแต่เมีย
อยากลามเอียนหูวิสม เขาเราเก็บอยู่บักกอกนั่นหมดเลยฟานกินหมดเลยฮะ
เข้มก็ตามมันอดเอาเนาะ
เข้มเพื่อกินน้ำเอา
เครื่องนัวเนาะ
แป้งนัวแป้งนัวแป้งนัวเวียดได้แป้งนัวเด้
ตีฟ้องมันไปได้หำมาสวดอยู่
ฮะ
แป้งนัวเวียดไปวะ
ใส่จะครึ่งนึงเนาะ
อืมเผ็ดดิบเยอะ
อ๋อ <laughs> เผ็ดดิบก็ยังบ่ได้ไปใส่
ฮะ
เที่ยวเขาแต่ห้องน้ำอยู่ เขาแต่ป่าเบิดคือ
เป็นหาเลย เข้าบ่
เฮ้ยเอาขึ้นงอนในงอนหินนะ
โอ้มันก็มาโคลำบากผู้นอนหั่นเด้อ
กินแต่ข้าวเฮ้ย
อืมเครื่องกระบังเนาะ
มี
แซ่บบ่
นี่พี่น้อง
อ้อมขี้เหล็กอ่ะ
เครื่องหนึ่ง
มีสัญญาณชื่อนี่เนาะ
ทั้งปลากังทั้งกระปู
บ่ ข่อยคือว่าบ่เห็นมือ
น้ำลายผดบ่
บ่น้ำก็ใช้นิดนึง
จะไปเห็นขึ้นลาบไม่เฮาเลย บ้างเฮาผัดใหม่บ้างอยู่เพิ่นว่าบ่ใหม่บ่ชอดอ้า
บ่มันแตกมันแตกแล้ว
จังไรเฮา
เอาไปพุ่นเนาะเนาะเนาะ
อืม
ไปสิกายนี่เนาะ มาคอยเนาะ
อืม คอยก็ได้นะเฮาอิ่มปานนี้นะโอ้ย
เจ้ากินนะ
โอ้ตาย
บ่
สิว่าแนวนั้นแหละ
ฮะ
เจ้ากินดีฮะ
กินนก
หากะปั้นสองคำสามคำนี่
กระปูก็มาตั้งสี่โต
โอ้ยสมเพาะ
<laughs>
เอา ถ้าแต่ลามปลาสุกแล้วก็กินแล้วก็พากันไปเลาะบัดนี้ เออคือบ่หนาวเนาะคือบ่ลมปานใดเนาะ
อืมมาลมแม่น
คักอยู่เว้ยแนวนี้
รอยาเบ็ดจังหน่อย
งัดครับ
ใส่บักเขือพี่น้องเอ้ยบักเขือคืน
นี่จะยอกพังก็ยอกพัง ฮะ
โอ้ควนทนๆอยู่
น้ำจะได้ปาด ปาดเพือกหนึ่งเลย นี่เจ้าว่าให้ให้ก่อเต็มเลยทางหน้าก็ก่อเต็มเลยจงไว้แต่ห้องเดียวทางขันไดขึ้นซื่อ
โอ้ลุกดีเว้ยเจ้าหน้าเขาก็สิจัดด้วยกันบัดมาแต่พู้
เห็นนะ
นี่เห็ดกองหนึ่งอยู่นี่
ได้นี่อาจจะมีไปแล้ว
ใกล้เฮาหลายเด้อเฮ้ยไวเด้อเฮ้ย
อืมคือมื้อนั้นแหล้ว กางติดๆกันโลด
ซุกก่อน
ไปได้มาไปแหงไปแหง
ให้นอนมาไปก้านหนาว
อืม น้ำมันก็หลายนี่
ร้ายนี่มันขึ้นแล้วบ่
น้ำมันขึ้น
เด้ผัก <coughs> ใช่เลยแหละ
เฮ้ย
นี่นี่นี่แดกเข้าไปเลย
โอ้ย
นี่
<laughs> ตบมันขึ้นกับเปื่อยนะ
โอ้ลืมเอาบ่วงมา
<laughs> ลืมมันนี่อันนี้ก็เฮ็ดเพียง
หม้อก็มี
บ่วงบ่วงธรรมชาติ ถือแล้วนะเฮ็ดอันกระบังคือกันโคงหลามก็ยังใส่กระบัง
พอแล้วพอแล้วทำนี่บวง
นี่
เหี่ยลงเองยัง <coughs> ให้อายมันออกแค่มันบกไวๆ
โอ้
น้ำลายบ่
โอ้โอ้ จักเจ้ามาทางใดนำบ่
อันนี้เป็นถ้วย
เหลืออีกถ้วยเจ้านำนี่
บ่พอดีพอดี
เผื่อมันอันนั้นเนาะ
อืมหน่อย
บ่แม่นก็ได้พอสอน
บอก
ได้ทีแล้ว
ใบตองพอดีใครอยู่มันใบตอง
ทางลายเขาเอาไม้หันนี่ เฮ้ย
อ่า
<laughs>
ฮะ
นี่ไม้อันนี้นี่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 
อย่าอย่า
ถ่ายจังไกลเนี่ย นี่
อย่าอย่าอย่า
หนีบยัง
นีบกระบังฮะ
พอพอพอ ไปนี่ไปย กินน้ำมันหมดก่อนจังอันนั้น
<laughs> ก็กินตอนน้ำลังว่ะ
<laughs> เด้อ ปุ้ม
โอ้เจ้าก็จะย้ายไหมเชียง
อยู่มันบ่ทันเลยมันออกก่อน
เนี่ยเบิดบ่จัก
หมดเลยบ่อยาก ยังกระปูนะมันเออ
อ่
โอ
อ๋อ
าโธ่
้ หมดอีหลี หมดแล้วทางกระปูออกเลย
โอ้ยพอได้สิกินนี่นะก็ได้
หมดแล้ว พอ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 
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย ลามกับปูกับปลากัง
ของแสบของนัว
คันบ่อยู่ป่าอยู่ดงบ่ได้กินได้นี่เลย
บางครั้งถึกเบ็ด
ดีมาโกก็มีบ่ใช่นี่นะเห็นนี่นะโอ
คันอยู่ในเมืองในนานี่บ่ได้กิน ต้องอยู่บ้านนอกบ้าน้นาเฮา
ยใช่ไหมใช่ไหม
หือบักกอกจักแต่ปีใด
แสบจะบ่อันนี้ก็ได้น้ำมันนะ เบิ่งซีมน้ำมันครับ
อ้าวตัวแฮ ใช้เจียวเฮานะเฮ้ย เจียวตำไหนเชียง
แบบนี้คือได้เนาะทางมา
เออเจ้าที่เจ้าทะ
แกกินจะทานเด้อ
อ้อ
แกกินดินดอนเด้อไปน้ำแข็งน้ำข้ามาน้ำแข็งเอาแกกินก้อนอ่อนกินน้ำลังเด้อกินป่าเด้อกินยังไง มาหาคบนกกินโชคยานานมันจะชาจังเอา
เฮ้ยจ้ะ
ได้อีก
นั่นไงคือ
<laughs>
ผู้เฒ่าแก่นี่
มาตอนนี้กินข้าวกินน้ำนำกันพี่น้องเอ้ย
อ่ากิน
ลามปลากังกับกระปู อ้าโธ่สดบ่ปลาเลยเนาะ
มันนวลนั่นกับปูนี่เลย
บ่
เอาเด้อบวง
เอ้า
สดน้ำจักบาทจะได้
เลยสดเลยสด สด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 
โอ้คักเว้ย
ที่หวานหวานเทปนัวลายอยู่บ่ฮะ
ทั้งนัวทั้งหวาน
บ่มันหอมมันหอมนั่นกับปูนี่
จักมันหวานนำอีหยังวะ เออ มีทั้งข้าวจ้าวข้าวหุง
เอาได้เสียงไปได้ปลาเลย
เออ คักพี่น้องเอ้ยมามามา
อ้วนนะ ท่อมันบ่ลดนะมันดูดก็ได้ ท่อดูดน้ำมัน
อืม
ปลาเสียงมาท้องเถื่อยังไม่ได้กินกระหอกเลย ดูบุรี กินแต่ปลา
บ่เห็นกินเนาะ บ่ได้ยินให้มันฮ้องครับ
มันจะมา มาสก่อนนะเห็นมาห้องบ่หาจอดรถนะฮะ คำคำป๊อกป๊อกบ้า บอกตอนเช้า ก็ไปรถลงมามาห้อง
อ่ะกินข้าวกินน้ำแล้วพักผ่อนหน่อยหนึ่ง ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วสิไปต่ออีก
เฮ้ยอย่าผักดนได้ผักดนมันนอนได้
<laughs> โอ้ใครเนี่ยบ่ล่มเนาะหากเย็นๆอยู่ได้นี่เด้ มานอนเรียนกัน พ้อกันตอนยามกลับมื้ออื่นเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาสินอนพักผ่อนก่อน
ไปแล้ว